สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คดีของคุณแตงโมนะครับว่า เกิดอะไรขึ้น มันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยมันมาจากเหตุผล มุมมองแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ วันแรกที่ผมครั้งแรกอะที่ผมเห็นไอ้ รูปบาดแผลของคุณแตงโมอะ ถ้าจำไม่ผิดผมเห็นใน Facebook นะครับ วันนั้นผมบอกได้เลย 1,000,000%ว่าแผลนั้นนะไม่ได้เกิดมาจากใบพัดเรือ แล้วผมก็ยังเชื่อมาอยู่จนทุกวันนี้ คือบอกได้เลยว่า 1,000,000% ว่ามันไม่ใช่ โอเคนะครับ แล้วก็ ผมเห็นด้วยกับคุณหมอพรทิพย์นะฮะ ที่ท่านได้วิเคราะห์เอาไว้ว่า คดีนี้มีการปักธงเอาไว้แล้ว คือ มัน ไม่ว่าจะมุมไหนที่เรามองอ่ะมันล้วนมีพิรุธไปหมดทุกมุมที่เรามองนะครับ มันเริ่มจากการ ปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดไงดีบกพร่องโดยสุจริตหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดคำไหนนะฮะ หนึ่งเลยก็คือ ไม่มีการสอบปากคำ พยาน ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้ง5คนน่ะ ไม่ยอมตรวจปัสสาวะไม่ยอม ตรวจนั่นตรวจนี่ฮะ ปล่อยให้กลับบ้านไปเฉยเลย ซึ่ง ดูแล้วมันไม่ใช่ครับ แล้วก็สองก็คือ ไม่มีการอายัดเรือ ซึ่งเรือนั้นน่ะ มีหลักฐานสำคัญอยู่ในนั้นนะถ้าตำรวจจะทำนะ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดบนเรือ ตามที่พยาน5คนให้คำปากการ ให้การนะฮะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนเรือเพราะฉะนั้นแล้วน่ะ เรือนั่นแหละจะเป็น จุดสำคัญที่สุดในการหาหลักฐาน หลักฐานที่ว่านี่หมายถึงไม่ใช่ว่า หลักฐานเพื่อที่จะสนับสนุน คำให้การของพยานนะฮะ แต่ ในขณะเดียวกันตำรวจก็ต้องพยายามหาหลักฐานที่มันมาตัดล้างด้วย ไม่ใช่ว่า พยาน บอกว่า เป็นอุบัติเหตุแล้วก็คือปักธงไปเลยว่าเป็นอุบัติเหตุ โอเคนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ คำให้การที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ของพยานนะ ถ้าจำไม่ผิดเจอ <laughs> ก็ตาเหลือกนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละคือคนแรกเลยนะ แล้วก็มีอะไรอีกครับที่มันเป็น คือประเด็นสำคัญนะ อ๋อมือถือ ที่ อยู่กับคุณกติก แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ บ้านคุณแม่ คุณแม่ส่งให้ตำรวจตำรวจส่งกลับคืนให้คุณแม่ แล้วคุณแม่ส่งให้บังแจ็ค แล้ว หลังจากนั้นนำกลับมาที่ ดีเอสไอ กลับมาที่เมืองไทยแล้วมอบให้ ดีเอสไอ แล้วจากผลการตรวจอิมมี่ ปรากฏว่า หมายเลขอิมมี่ไม่ตรงกัน คือต้องบอกเลยนะว่าใครก็ตามที่วางแผนนี้ โอ้โห ทำได้สลับซับซ้อนมากเลยฮะ แล้วก็ ผม ไม่รู้ว่าอยากจะพูดไปตอนนี้หรือเปล่าเรื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะ อันนี้ก็จะสามารถบอกได้ว่า เจ้าหน้าที่ เล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพราะว่า ตอนที่ได้โทรศัพท์จากคุณแม่น่ะ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ที่จะต้อง ตรวจเช็คว่าอิมมี่น่ะ มันเป็นอิมมี่เดียวกันกับของ โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมหรือไม่ แล้วก็ ส่วนโทรศัพท์ที่ถูกโคลนที่อยู่กับ ดีเอสไอ ในขณะนี้ฮะ ผมถ้าใช้ผมมองนะ ผมว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ ไม่ได้ซื้อมาจากเมืองไทย ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น คือผมวิเคราะห์แล้วนะว่า อย่างที่ผมบอกนะว่า ใครก็ตามที่วางแผนเนี่ย ทำแบบว่าใครก็ตามที่จะมา สืบสวนคดีเนี่ย หัวหมุนครับ ผมมีความมั่นใจมากเลยนะว่าโทรศัพท์เครื่องที่อยู่กับ ดีเอสไอ เนี่ย ไม่ได้ถูกซื้อมาจากเมืองไทย เพราะว่าอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าเขามีความคิดที่ว่าจะโคลนเครื่องเครื่องนี้ เขาก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยว่าเครื่องเครื่องนี้จะไม่ถูกสืบกลับมาหา ที่มาของเครื่องเครื่องนี้ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะฮะ แล้วผม มั่นใจ 100% นะว่าโทรศัพท์เครื่องที่อยู่กับ ดีเอสไอ เนี่ย อิมมี่ไม่ได้มาจากเมืองไทย โอเคนะคะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีกอะ อ๋อ ที่พี่ไทย ตอนที่พี่ไทยอธิบายตอนที่เจอศพ ลอยน้ำขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ลักษณะแขนเหมือนกับว่าไปอยู่ข้างหลังเหมือนกับโดนมัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี โคลนมีอะไรอยู่ในปากแล้วก็มีจากผล ของการชันสูตรศพนะฮะว่า มีโคลนอยู่ในปากแล้วก็มี อะไรนะฮะ อะไรนะ อ๋อมีน้ำอยู่ในปอดแล้วก็มีทรายอะไรเงี้ยคนพบทรายอะไรเงี้ยแล้วก็ ในมือของคุณแตงโมเนี่ยจะกำทรายไว้ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือ ก็เหมือนอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญหลายหลายท่านได้ให้ข้อมูลไปแล้วฮะว่าการลอยตัวของศพอะลักษณะของแขนนะมันผิดปกติฮะเพราะว่า โดยทั่วไปนะฮะ เวลาที่ ร่างลอยขึ้นมาเนี่ยฮะ จากคนที่ สิ้นใจในน้ำนะฮะ แขนกับขา มันจะต้องกางนะฮะเพราะว่า กล้ามเนื้อมันจะคลายตัวเอ็นมันจะคลายตัว แขนก็จะแบบเหมือนกระกางออกแล้วก็คว่ำลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาคือ ท่านมองเห็นภาพใช่ไหมฮะ แล้ว สิ่งที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ในเมื่อ ศพอยู่ในน้ำ แล้วน้ำก็เชี่ยวด้วยไหลด้วย แล้วเวลาลอยศพลอยขึ้นมาน่ะ มือจะคว่ำไม่หงาย นั่นก็หมายความว่า ทรายมันจะต้องถูกคือมันต้องถูกน้ำเซาะออกจากมือ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่า จะกำทรายเอาไว้นะฮะ นี่คือมุมมองของผมนะ แล้วก็มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเชื่อว่า คุณแตงโมไม่ได้ตกเรือ แล้วก็ ร่างของคุณแตงโมเนี่ย ถูกนำมา น่าจะเป็น ในวันที่เขาพบศพ อาจจะเป็น ช่วงไหนช่วงหนึ่งฮะ เพราะมันผิดปกติฮะเพราะว่า มันจะเป็นไปไม่ได้ที่ในมือจะกำทราย ถ้าเป็นโคลนนี่ ถ้าเป็นโคลนนี่โอเคยังโอเคนะเพราะว่าโคลนมันยังมีโอกาสติดฮะแต่ว่าทรายเนี่ยมัน โอกาสน้อยมากที่มันจะติดมือ แล้วกำแล้วคืนแล้วถ้าอยู่ในลักษณะกำไว้ด้วยเนี่ย <laughs> ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะเพราะนิ้วมือนี่จะต้องแผ่ออกจะต้องกางออกอาจจะไม่ได้กางอย่างเงี้ยแต่ว่าจะต้องอยู่คือไม่กำนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ แล้วก็จากที่ กลุ่มบ้านพระอาทิตย์อาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยคุณเอกชัยแล้วก็ จากการให้ ข้อมูลให้สัมภาษณ์ของอาจารย์โต้งหรือว่าคุณตรินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอีกหลายท่านนะ มัน คือ เขาจะมองในลักษณะ แง่เดียวกันเลยนะว่า มัน ยังไงมันก็ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ แล้วผมก็มองมุมเดียวกันด้วยอ่ะแล้วผมก็มองอย่างนี้มา3 ปีแล้วด้วย คดีนี้จะเป็น perfect crime หรือเปล่าเนี่ย ก็หมายถึงว่า อาชญากร อย่างสมบูรณ์แบบ หมายถึงว่า ทำแล้วจับใครไม่ได้ อันนี้ผมคิดว่ามันต้องรอการพิสูจน์นะฮะ แต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะฮะ อาชญากรเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำให้มัน แนบเนียนแค่ไหนอ่ะ มันจะต้องมีจุดจุดหนึ่ง ที่คุณทิ้งหลักฐานเอาไว้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วผมก็เชื่อว่า จะจับฆาตกรได้ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ เรื่องของอิมมี่นะฮะผมจะอยากจะบอกไว้นะฮะว่า หมายเลขอิมมี่เนี่ย มันสามารถ เปลี่ยนได้การที่เลขอิมมี่เปลี่ยนได้จะมี2เหตุผล หนึ่งก็คือ ถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นถูก นำกลับไปซ่อมที่ศูนย์ เขาจะเปลี่ยนหมายเลขอิมมี่นะฮะ ถ้ามีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอยู่ในเครื่องนั้นน่ะ หมายเลขอิมมี่จะเปลี่ยน แล้วก็วิธีที่2ก็คือ ใช้แอปพลิเคชันในการเปลี่ยน แต่ว่ามัน จะไม่ง่ายแล้วก็ ส่วนมากจะไม่ทำนอกเสียจากว่า คุณมีจุดประสงค์ที่ไม่ดี ที่จะเปลี่ยน หมายเลข IMEI ด้วยแอปพลิเคชัน โอเคนะครับ มีอะไรอีกเนี่ย ให้ผม <laughs> คิดสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นวิดีโอแรกที่ผม วิเคราะห์ในคดีของคุณแตงโมเนี่ยอาจจะมีแบบ ตะขุกตะขักไปบ้างเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมไม่ได้ เขียนสคริปต์อะไรขึ้นมาไม่ได้ คือคิดล่วงหน้าว่าเราจะพูดอะไร ก็คิดว่า ถ้าเป็นวิดีโอต่อไปมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้ามีอะไร ที่ผิดพลาดเลยก็ คือผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะฮะ แล้วก็ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะฮะ ผมจะมาวิเคราะห์ว่า คดีของคุณแตงโมเนี่ย จะคลี่คลายได้ยังไง ใครจะเป็นคนคลี่คลาย แล้วก็ ผม จะวิเคราะห์ให้ฟังว่า ใครคือบุคคลที่ผมสงสัยมากที่สุด วิดีโอหน้าครับ ผมจะบอกนะแล้วผมจะวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมผมถึงสงสัยบุคคลคนนี้ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะฮะเรื่องดินโคลนในปากเนี่ยฮะ เราสามารถตรวจสอบได้นะฮะเพราะว่าผมเห็น เพราะผมชอบดูรายการของไอ้ที่สหรัฐนะฮะเขาเรียกอะไร Forensic File ซึ่งเป็น แฟ้มคดีของ ที่เกิดขึ้นในสหรัฐ แล้วก็ FBI เนี่ย ได้ทำการ ซอฟเคสเหล่านี้แล้วฮะที่คิดว่ามัน จะ เขาเรียกอะไรวะ คดีที่คิดว่าจะพิสูจน์ไม่ได้จะจับผู้ร้ายไม่ได้เนี่ย เขาจำคือคดีที่สำคัญสำคัญนะเขาจะมาทำเป็นวิดีโอเป็นอะไรผมชอบดูมากๆฮะ แล้วก็มันจะผมจำได้มันจะมีคดีคดีหนึ่งที่ FBI เนี่ย จะต้องเอาดินตรงนั้นมาตรวจ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผู้ร้ายเนี่ย เดินเข้าไปในบ้าน แล้วมันมีรอยเท้าฮะรอยรองเท้าฮะ แต่ มันมีปัญหาตรงที่ว่า รู้สึกฝนมันจะตกแล้วก็ ทำให้รอยรองเท้านั้นมันไม่ชัด แล้ว บังเอิญน่ะตอนที่เขาเรียกผู้ต้องสงสัยมา ให้ปากคำอะ แล้วบังเอิญ ผู้ต้องสงสัยเนี่ย นั่งไขว่ห้าง แล้วก็เขามองไปเห็นที่ ใต้รองเท้ามันมีดินติดอยู่ แล้วเขา จำได้ว่า คือที่นี่ที่สหรัฐเนี่ยเขาจะบอกได้หมดเลยนะว่าเวลาเขาที่เห็นรอยเท้าเนี่ยฮะ รอยที่เป็นรอยพื้นของรองเท้าเนี่ย เขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยว่า รอยพื้นรองเท้าแบบนี้ ยี่ห้ออะไร เขาบอกได้หมดเลยนะฮะ แล้วพอดีเขาเห็นรองเท้าแล้วเขาจำได้ว่าเอ๊ะ ไอ้รองเท้านี่มันเป็นเหมือนกับที่เขา ในคดีฮะ ที่เขา ในหลักฐานนะแล้วเขามองไปเห็นดินที่พื้นรองเท้า เขาก็เลยพยายามหาวิธีที่ จะ เอาดินตัวนั้นมาตรวจสอบให้ได้ เขาก็เลยถาม ผู้ต้องสงสัยที่ไม่ให้คำปากคำนะ ว่าขอยืมรองเท้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเผอิญ ที่ให้ไอ้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าโอ้จะ แสดงให้ความร่วมมือนะอะไรอย่างเงี้ยว่าผมไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เลยให้ไปก็เลยติดกลับพอดีเลยฮะเขาไปเอาดินที่รองเท้าออกมาแล้วก็ไปเอาดินจากที่สถานที่เกิดเหตุ แล้วเขาเอา สองดินทั้งสองส่วนนั้นไปเข้าในห้องแลบ แล้วก็ตรวจสอบ ธาตุแล้วก็ ส่วนประกอบในดินนั้นนะมันจะออกมาเป็นธาตุคือเหมือนกันหมดเลยฮะ แล้วก็นั่นแหละเป็นที่มาที่เขาสามารถ ซอฟคดีนั้นได้ฮะ ผมชอบดูมากฮะผมชอบดูฮะ ถ้าใครสนใจก็ลอง เข้าไปหาใน YouTube นะเขาเรียกForensic File โอเคนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาพูดถึงอย่างที่ผมบอกไปนะฮะผมจะมาวิเคราะห์ ให้ฟังว่า ผมสงสัยใครมากที่สุด แล้วก็ เราจะมาวิเคราะห์ว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ยจะคลี่คลายได้ยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับวิดีโอนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับ